Welcome to English Room by Teacher I สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับ Teacher I ผ่านคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษ คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาและเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 161 นะคะ 161 ค่ะ แบบฝึกหัดในข้อ B Match the words with the pictures ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับอาชีพ ขออภัยค่ะ คำศัพท์อาชีพกับภาพให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งเขากำหนดมาให้จำนวน 1 2 3 4 5 5 คำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่ 1 คำว่า a doctor คำที่ 2 a baker คำที่ 3 a teacher คำที่ 4 a postman คำที่ 5 a fisherman นะคะ โดยให้นักเรียนดูคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ หลังจากนั้นโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ For example ดังตัวอย่างคำว่า a doctor ที่แปลว่าคุณหมอใช่ไหมคะ เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล hospital นั่นเอง นักเรียนก็ขีดเส้นโยงคู่นะคะคำว่า doctor กับภาพที่ 1 ยกตัวอย่างคำที่ 2คำว่า a baker คนทำขนมปังต้องทำงานที่ไหนคะ ร้านขายขนมปังเค้กแล้วก็คุกกี้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้องนะคะ ในส่วนที่ 2 เขาให้นักเรียนเขียนแต่งประโยคดังต่อไปนี้นะคะจำนวน 7 ข้อนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ อย่างเช่น Who is he? เราต้องตอบว่า He is Dr. Smith นะคะ What does he do? He is a doctor ใช่ไหมคะ ในส่วนของข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 จนถึงข้อที่ 7 นะคะ หน้า 161 หน้า 162 แล้วก็หน้า 163 นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ สามารถไปตรวจสอบคำตอบท้ายคลิปวิดีโอตามที่คุณครูได้พานักเรียนทำได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะนักเรียน ถ้าเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาให้คุณครูตรวจเช็คได้ที่ไลน์กลุ่มห้องป .4 นะคะ ส่วนในข้อที่ 5 ก็เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพอย่างเช่นเขาถามว่า Who are they? เขาทำอาชีพอะไรคะ เราก็ตอบว่า They are cook แปลว่า เขาเป็นคนทำอาหารนั่นเอง What do they do? ตอบว่าอะไรคะนักเรียน ตอบว่า They are restaurant นะคะ เขาทำงานที่ร้านอาหารนั่นเอง ต่อไปในข้อที่ 6 ก็เหมือนกันนะคะ ดูรูปภาพแล้วก็เขียนแต่งประโยคให้ถูกต้อง ไม่เข้าใจสามารถไปดูคำตอบได้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนะคะนักเรียน เราสามารถตรวจคำตอบได้พร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ในส่วนของข้อ B และข้อ C ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 a doctor ข้อที่ 2 a burger นะคะ 3 a teacher 4 a fisherman 5 a postman และคำตอบของข้อ 4 มีดังต่อไปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า Today I say goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน